เสม็ดรอบนี้คือสวยมากประทับใจมากเพชรทำรีวิวไว้แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยต้องรีบไปดูเลย เห็นเพชรชอบเที่ยวชอบกินแบบนี้ไม่ใช่แค่เที่ยวเก่งกินเก่งอย่างเดียวนะคะ ก็ดูแลตัวเองเก่งเหมือนกัน และด้วยไลฟ์สไตล์เราเป็นคนชอบเที่ยวทะเลตัวช่วยเรื่องผิวขาดไม่ได้เลยค่ะ เพชรทานเป็น Bnie Collagen Cap เขาเป็นลูกสาวของ Lifetech Official เพชรจะทานครั้งละ 2 แคปซูลค่ะ ตัวนี้เขามีคอลลาเจนไตรเปปไทด์อนุภาคเล็กที่สุดร่างกายดูดซึมได้ดีมาก มี L-Glutathione Acerola Cherry Rice Extract Oryza Sativa สารสกัดอัดแน่นแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ ทานแล้วผิวกระจ่างใสผิวแข็งแรงขึ้นไม่คล้ำง่ายสีผิวสม่ำเสมอคือชอบมากๆ และอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายกินชอบกินแต่เนื้อผักไม่แตะก็คือ Bnie Probiotic Plus Cap ซองเขียวๆนี้เลยค่ะเพชรก็จะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ 1 แคปซูลมีครบเลยทั้งไฟเบอร์พรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกจะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ที่มีประโยชน์สร้างความสมดุลในลำไส้ช่วยป้องกันและลดปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับลำไส้ ต้องไปตามน้องทั้งสองมาลองเลยค่ะ ทานแล้วดีอยากบอกต่อ Bnie เขาเปิด Affiliate TikTok ด้วยนะคะ ได้ค่าคอมถึง 15% คือจุกมากแนะนำเลย